ตุ๊เจ้ากับแม่ชี มีตุ๊ลุงเฒ่าอยู่ตนหนึ่ง โอ้ เป็นผู้ที่มีศีลาจรวัตรอันงดงาม เปิ้นเป็นพระธุดงค์ วันหนึ่ง ได้เดินธุดงค์ไปในป่า เข้าไปทางไหนป่าเข้าไปติดๆเทวเข้าไปก็ไปปะใส่ศาลาอยู่หลังหนึ่ง อยู่ในกลางป่าหั่น แต่ว่าพอกองเข้าไปที่ใกล้ๆหั่นก็หันแม่ชีอยู่คนหนึ่ง ก็เลยเตียวเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ตักว่า
อ๋อ ไหว้สาเจ้า
โอ้ โอ้ โยมชี โอ้ลงโยมชีแล้วมาอยู่ในป่านี่ได้อย่างใดนี่
ข้าเจ้าก็มาปฏิบัติธรรมในป่านี่เมินแล้วเจ้า แล้วตุ๊ลุงละเจ้าลุกตังใดมาเจ้า
อืม เออ อันอันว่าอาตมาก็ลุกตั้งปุ้นมา ก็เลยผ่านมาทางนี้ แต่ว่าโอ้ มันใกล้จะมืดแล้วเนาะ มีศาลาอยู่หลังเดียว ถ้าอย่างอันเนี่ย เพื่อว่าบ่ฮือเป็นที่กรรมกรหานินทา นะ อ่า อันเฮามาแบ่งเกิงกันดีกว่านะ เอาผ้ามา เนาะ โยมชีเอาผ้ามาเกิงนี่เนาะ
เจ้า เจ้าเจ้า
เออ
เดี๋ยวเจ้าไปค้นผ้ากันเนอะ
เออ นะนะ หลังจากที่ทุเจ้าและแม่ชีได้ตกลงกันว่าให้แบ่งเกิงกันที่ในศาลา แต่เดิกมาทุเจ้าตัวนี้ก็ลับไป ทำให้ทุเจ้านี่เป็นคนขี้ขนหรอก เสียงขนของทุเจ้าก็เลยดังขึ้น โคตรมา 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 จากนั้น เสียงแม่ชีก็คนตอบ
บืดก่อน บืดก่อน บืดก่อน